ขอบคุณลูกไลค์ด้วยนะครับผม
พี่ พี่เลือกช้าๆนะเลือกช้าๆนะแป๊บหนึ่ง
เออแบรนด์อะไร
คนโทรมา
แบรนด์อะไรวะ
ไม่รู้ลืม
อีย่าเนี่ย เอาฟอร์เรนไปก่อนนะ แล้วบอกให้เล่นช้า
มาละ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 
เป็น เล่นเป็นอยู่ตัวเดียวตัวอื่นเล่นไม่ได้
ๆบอกใครเนี่ย
แบนก็จบแล้ว
พูดถึงใครฮะ
ไปปอแล้วก่อนดูเขาก่อน
สวัสดีพี่น้องประชาชนด้วยนะเออ
เป็นไงบาลฮึมเปล่า ได้ยิน
สวัสดีน้องนกนะ
เห็นป่ะบาลฮึมเลยอะเห็นป่ะ
ได้ยินไหม
<laughs> บาลฮึมบาลฮึมเลย
ได้ยินลุงหรือเปล่าอะด็อก
ไม่มีอะไรบาลฮึมขนาดนี้มาก่อนเลย
ทำไมต้องดูคุณใบเฟิร์นด้วย
เข้าไปดูเนี่ยดูในเฟซเขาดิโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบ
ไปเช็คด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวกันนะ
อลังการมาก
คุณไปเช็คคอมเมนต์ด้วยเหรอแล้วก็เข้าไป search ดูเลยอะ
ก็เข้าไปดูก็มันบาลฮึมขนาดนั้นใครจะไม่เข้าไปดูบ้าง
สุดจัด
บอกได้เลยหน้านี่เล็กไปเลยถ้าเจอพี่ใบปอหน้านี่เล็กลงไปเลย
เออ เอาดิ ฝากทุกคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมไม่ได้ยินกูแล้ว ไอพี่อาร์มทำโอยแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่
เขียวสามคนเลยเหรอเกินไปเปล่า
แหลกเรื่องธรรมดา
สลับสลับสลับ
โนแปดนะครับ
โอ้โห
มาบน
โนแปดแต่
เคลียร์
แม่งไป
เมื่อวานให้ยินฟิวแล้วก็สบายใจไปแล้ว
คลิปยังไม่จบเลยเป็นไงเออทีมนี้ค่อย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 ยังชั่วว่ะชอบ ปกติอะตั้งเคลียร์คลิปเลยนะเคลียร์ wave เดินเลยนี่ไปถึงเดินตลับเลย
เคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้วไง
เออใช้ได้เคลียร์ wave กลางเลย
ฆ่าเม
ดักอยู่ดัก
อุ้ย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 ฟอร์เรนเอาแล้วฟอร์เรนดักดักอเลเตอร์จังหวะนี้
ดเลย ฆ่ามัน ฆ่ามันทิ้ง
แล้วดู
เอาแมวมัน
ได้ไหม
แม่มาพี่แม่มา
มี 4 ตัว8 ตัว
อีทามาดอ
โอ้ในเม็ด
โอ้โหเอิร์ธ
จะได้ 4 ตัวมึงดึงไม่โดนสักตัวเลยอ่ะ มันน่าจะไปเอามังกรแล้วปล่อยเฮ้ยฟอร์เรนตายหายแล้วปล่อยเฮ้ย
ทีมแล้วขอบคุณครับขอบคุณ
ดีแค่ดีแค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย้อนมาอีกแล้ว
ดีแค่ ยิงคือมาเชียร์น้องเจฟด้วยนะครับมาเชียร์หรือมาซ้ำก็ไม่รู้
เรียบร้อยดีเราอุ้ยรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเวน เอ็งรอดมาได้ยังไงวะ
ไม่ตาย
เอาว่าบูพี่
แล้วกูโดนอะไรวะ
หา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไว้
<laughs>
หลับเลยดีกว่าสลับเลยดีกว่าไม่ไหวไอยอนยิงฟรีโดนผม
สลับทำไมแล้วได้ป้อมแล้ว
กลัวอีกกลัวอีกฟอร์เรนกลัวยอนว่ะเฮ้ย
มันน่ากลัวพี่มันน่ากลัว ยอนตั้งแต่มันมี skill ผลักมาผมก็กลัวมันมาเลย
โอ้โหมีทั้งทาชิทั้งตัวตืดตัวล้วง
อุ้ยว้าวไปแล้วพี่โชคดี
ปลาอะไรก็ไม่รู้
มาเช็คไงพี่เช็คระยะ เอาไปพี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เรามีกะลียิงแนวหลังอยู่
สวยพี่ สวยสวย
ดาวยิงอยู่แล้ว กระสุนสังหาร อุ้ย
ใจเย็นใจเย็นทิศ
อุ้ยดึงสุดยอนดึงสุดยอน
สวย ชาปีกำลังลงไปนะ
ตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่
ไม่ลง เล่นเล่นได้เลยปีไม่มา
ไม่มา
มังกรได้มังกรได้
ตีไอ้บัตมาแล้ว จุกโกร
ยิงเลยยิงเลยตายเนี่ยบัตเนี่ย
มันเอาผมไม่ลงมันเอาพี่มันเอามาออกทำไม
ยิงเลย
โอ้มีกรอบ
เนี่ยทาชิมาที่หลังแล้ว
เขาเลย
โอ้ฟอร์เรนมึงไม่กล้าเข้าวะ
เออนิดเดียวอะเนี่ย
ตะกี้อันตีเป้าพ่อพี่เลยแต่มันตีหนีอ่ะ
นี่ยังไม่มีตัดเลือด อู้
สุดเต็มยาก
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยแหละแค่นั้นเอง
ยาก
เองแค่นั้นเองจริงๆไม่มีอะไรเลย
สวยสวยเข้าหลังสวย
โดนัทเท่าไหร่โดนัท <laughs> ว่า บาทเดียวก็ขึ้นแล้วครับถ้าเป็น ทูมันนี่เลตนะครับบาทเดียวก็ขึ้นแล้วนะนี่ครับ
โดเนทไม่ใช่เหรอโดนัทอะไรวะ
เอออ่านไปโดนัทเฉยตั้งแต่ไอหัวเสียงตั้งแต่ลอยออนเมื่อวานแล้ว
พี่หิวปะเนี่ยพี่หิวเปล่าหิวปะเนี่ย
ร่อนไปเลย
ลอริออนคืออะไรวะเด็กมัน ใครเล่นลอริ
ข้าวสักจานไหมพี่ข้าวสักจานเปล่า
เออเคลียร์เคลียร์
พี่ฝากด้วยฝาก
เคลียร์พี่ไปเอง
ผมดักก่อน
พี่หนึ่งไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เมื่อกี้ไม่มีล้างนี่ล้างหมดล้างรีอยู่
เฮ้ยลามกับ ไหลเว้ย
โทษเมื่อกี้แกรี่ไม่ได้
ลามกับไหล
เราเลือกเกิดไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกี่ยอะไรเกี่ย
แต่มันก็โดนล็อกแล้วมันก็ตาย
เรียบร้อย
พี่หมายแล้วพี่หมายแล้ว
นะ เขาบอกแล้ว
ลำเจอไหนบอกโดนดักโดนดักใครดักใครกันแน่วะ
เดี๋ยวลองสิมา
แค่นั่งขี้ยังรู้เลยโอ้ยโดนโดน
โอ้โหไอ้นี่ก็ลามตาย
อู้มาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เอ้ยโอ้โห
ธรรมดาไม่งั้นไม่ได้เม็ดส้มหรอกนะ
ทะลุมาเลยเมื่อกี้
ไม่งั้นไม่ได้เม็ดส้มหรอก
เม็ดส้มอะไรพี่ยังเม็ดมะยมอยู่เลย
ขออีกที
อะไรไม่รู้เต็มบ้านเลย
สวยตายตาย
โอ้โห ที่สุดของแกด้วย
เนี่ยไปดัก EP 2
มีแพ้ก็มีนะ มีแพ้ทุกตาซ้อมมาแล้ว
ดักไอ้ว่าดักมันต้องคิดว่าเราเอา dark เว้ย
ดัก ดัก EP 2
โอ้ดักรอบนี้เดี๋ยวก็ตาย
ดูดักดูยืนดูดัก EP 2ก่อนเดี๋ยว ยืนดูดัก EP 2ก่อน
เฮ้ยบัสเข้าอยู่นี่บัสเข้านี่
จากการหาเสียงเขา
ดีบายเลยโอ้โดน
บานเลยเนี่ย
เปลี่ยนจุดดักเปลี่ยนจุดดัก
มึง
เข้าไปในพุ่มตีเลยมาถึงตีเลย
ดักเลยดักเลย
ตั้งด่านไว้ตั้งด่านไว้ตั้งด่านไว้เออ
ดึงเลยดึง ไประวังตามพ่อมา
ไอเมดเมดเขาหลังระวังระวังระวัง
ปล่อย เข้านี่ ลำโกโก้ลำ
ย้อนฟรี
แบบโกโก้
โอ้ไม่ไหวแล้วทาชิ
อะไรวะเนี่ย
ไปก่อนจ้า
รถตายแล้ว
โอ้จ้าจบแล้ว
เดิน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง6 วิ5
อุ้ย พี่ต้องได้
วิ3 วิ2 วิ
ไปแล้ว
พี่เข้าไปเลยอย่าไปยอม
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
เม็ดมะยม เม็ดมะยมสู้เขาพี่ สวยพี่
ดูมัน ผมจะทาย
สวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จีซีนะ
มีดักเม็ดมะยม
โอ้โหก่อเด้งเยอะมาก
ที่เม็ดมะยมกูตาย
พี่เดินไปดักตายมาเดี๋ยวพี่มันเลยได้ตัวแตก
พี่ยิงไป
มองไม่เห็นดิมันอยู่ในดง
ตายแล้ว พี่โดนแน่ตาย
โอ้โหมันมีอันติพอดีว่ะ
ตาย ทำ มันดักดัก พี่ดัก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 ดึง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 
แม่ยังไม่เข้าใกล้ฉัน
ดึงไปเลยกลัวอะไร
ไม่ได้มุมไม่สวยมุมเนี้ยไม่สวยเลย
ไม่สวยเลย อือ
กูโดนล็อกเรียบร้อยกูแตก
โอ้โหแต่ได้อยู่
ล็อกตรงนี้ไหม
โอ้โหเหลือแวนตัวเดียวสู้
สวย นี่บอกแล้วแวนล็อกยัง
สวยจัดแวน
เมกาไหมเนี่ย
โอ้นึกว่า
มุมมันไม่ถึงอยู่นิดนึง
กูบอกแล้วให้เอา
นี่ถ้าเป็นฮายาเตะนี่กูนายบิดเรียบร้อยไปแล้วไม่ต้องถึงมือหรอกไอ้นี่ได้ไหมช็อตเมื่อกี้ โอ้โห
แต่มันโดนแบนนะพี่ไอ้ยาแต๋วไอ้ยาแต๋ว
ฮายาเตะ
เย็นดิ
ฮายาเตะ
แล้วเราคงนะ
แน่ไปเบ่งพลังโชว์ก่อนด้วยโอ้โหโหดจัด
คือเนี่ย คือถ้าไม่มีการดักนี่คือไม่ชนะนะบอกก่อน
ดักคุมสองทางเลยเหรอ
คือถ้าไม่ดักมันจะไม่เดินรวมไงเห็นไหมถ้าผมไม่เดินไปให้มันล็อกอะ
ขนาดได้อันดับโอ้โหไม่ตายเลยยังได้อันดับ3เลยเนี่ย
จริงๆผมอยากได้อันดับหนึ่งนะแต่แบบให้เด็กมันเกิด
โอ้โหแวนเนี่ย อ๋อให้เด็กไป <laughs> ให้จ่ายเขาเกิดได้นะ